มีรถกระบะอยู่แล้ว สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้ไหม ทำยังไง รับงานแบบไหนได้บ้าง คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปดูกันครับ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนกำลังสงสัยอยู่ใช่ไหมครับว่ารถกระบะที่เรามีอยู่ที่บ้านนั้น สามารถนำมารับงาน Grab เพื่อเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองได้ไหม ขอบอกตรงนี้ไว้เลยครับว่า ทำได้แน่นอนครับ ด้วยบริการหลากหลายของ Grab นั้น พี่ๆจึงสามารถนำรถกระบะที่มีอยู่นะครับมารับงานแบบ Grab ได้ แต่ก่อนอื่นนะครับ เราต้องมาดูก่อนว่ารถกระบะของเรานะครับอยู่ในประเภทใดบ้าง บริการรถกระบะของ Grab นะครับแบ่งเป็นอยู่ 3 ประเภทด้วยกันนะครับ ดังนี้ครับ 1. กระบะ 4 ประตูครับ 2. กระบะ 2 ประตูครับ และ 3. กระบะหลังคาสูงนะครับ โดยรถกระบะ 4 ประตูเนี่ยนะครับสามารถที่จะรับงานได้ทั้งส่งผู้โดยสารและส่งของได้เลยนะ แต่ถ้าเป็นรถกระบะ 2 ประตูนะครับหรือกระบะหลังคาสูงนะครับจะสามารถรับงานได้เฉพาะที่เป็นงานส่งของเท่านั้นนะครับ ต่อจากนี้ครับเราก็มาดูในเรื่องวิธีการรับงานสำหรับงานรถกระบะกันนะครับ บริการส่งของโดยใช้รถกระบะปิกอัพไม่ว่ารถพี่จะเป็นกระบะ 4 ประตู 2 ประตู หรือกระบะหลังคาสูงนั้น ก็สามารถรับงานในลักษณะแบบนี้ได้ทั้งหมดเลยครับ ต่อมาครับงานกระบะหลังคาสูง งานกระบะหลังคาสูงจะเป็นงานที่ลูกค้านะครับระบุเจาะจงไว้ชัดเจนว่ามีความต้องการที่จะใช้รถเป็นกระบะหลังคาสูง เท่านั้นของส่วนใหญ่นะครับจะเป็นของที่มีชิ้นใหญ่หรือของจำนวนมากๆนั่นเองครับงานกระบะหลังคาสูงนะครับสามารถแบ่งออกมาเป็น 2 แบบด้วยกันดังนี้ครับ งานส่งของธรรมดาครับกับอีกแบบหนึ่งครับ งานส่งของพร้อมบริการยกของครับ มาพูดกันต่อที่งานส่งของแบบธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ งานส่งของแบบธรรมดานะครับ เป็นงานที่บริการลูกค้านะครับ ช่วยลูกค้าตามปกติ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยยกของขึ้นลงจากรถตัวเองนะครับ แต่ตรงนี้เราอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องไปนำของไปวางไว้ในอาคารนะครับ ถัดมาครับ อีกประเภทหนึ่งคือบริการส่งของนะครับ โดยพร้อมกับบริการยกของนั่นเองทำเหมือนเดิมครับยังเหมือนเมื่อกี้เหมือนการส่งของธรรมดาได้เลยนะครับ แต่ที่เพิ่มเติมมาอันนี้ฝากไว้นิดหนึ่งนะครับ ก็คือเราจำเป็นต้องนะครับ ช่วยยกของขึ้นลงจากรถของตัวเอง และนำของนะครับ ไปจัดวางจัดเรียงหรือติดตั้งในสถานที่ของลูกค้าที่เขากำหนดเอาไว้นะครับ อย่างเช่นในอาคารนะครับ หรือจะเป็นนะครับคลังสินค้า ทั้งนี้นะครับพี่อาจจะมีความกังวลว่าอ้าวแล้วค่าบริการการยกของล่ะครับ ค่าบริการการยกของไม่ต้องกังวลแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าค่าบริการการยกของเนี่ยนะครับจะถูกรวมไว้ในค่าบริการเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับ เสริมนิดนึงครับ เพื่อทำงานได้อย่างสะดวกมากขึ้นนะครับ ผมรบกวนว่าพี่ๆนะครับ เตรียมอุปกรณ์ในการทำงานสำหรับตัวเองไว้ด้วยนะครับ เช่นรถเข็นนะครับ เพื่อเป็นเครื่องทุ่นแรงสำหรับเราได้นะครับ หรือจะเป็นตะข่ายนะครับ เชือกรัดนะครับ หรือผ้าคลุมนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สินค้าเกิดความเสียหายได้นั่นเองครับ รู้จักบริการรูปแบบต่างๆ กันแล้ว คราวนี้เรามาดูวิธีการรับงานกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเราจะต้องมีแอป GrabDriver ในมือถือของเราก่อนนะครับ ใครที่ยังไม่มีสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store หรือ App Store ของตัวเองได้เลยนะครับ เปิดแอปขึ้นมาแล้วลงชื่อเข้าใช้ด้วย Gmail ให้เรียบร้อยนะครับ คราวนี้เราก็เจอกับหน้าแอปไว้สำหรับรับงานนะครับ สำหรับใครที่เพิ่งติดตั้งแอปเป็นครั้งแรก จะมีงานจำลองเด้งขึ้นมานะครับ ให้กดตามขั้นตอนไปเรื่อยๆ ก็จะเข้าสู่หน้าจอปกติได้ครับ ถ้าพร้อมรับงานแล้ว เราก็เปิดปุ่มรับงานได้เลยนะครับ จากนั้นพอมีงานเด้งเข้ามา กดรับงานก่อนเวลาที่จะหมดลงนะครับ เมื่อรับงานแล้วสิ่งที่ควรทำเป็นอย่างแรก นั่นก็คือการโทรหาลูกค้าหรือแชทหาลูกค้านะครับ เพื่อ confirm งานนะครับ ดูจุดรับของแล้วก็เดินทางไปได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้พี่ๆสามารถกดปุ่มนำทางนะครับ เพื่อเปิดแผนที่ขึ้นมาดูได้ครับ เมื่อถึงจุดรับแล้ว อย่าลืมกดปุ่มคำว่าฉันมาถึงแล้วนะครับ ตรวจสอบข้อมูลผู้ส่งนะครับ และตรวจสอบของที่ส่งว่าอยู่ในสภาพที่ดีด้วยนะครับ ถัดมาครับ ช่วยลูกค้ายกของขึ้นรถนะครับ รัดเชือกหรือคลุมตาข่ายให้หนาแน่น จากนั้นถ่ายรูปเพื่อยืนยันด้วยนะครับ ในการใช้บริการลูกค้านะครับ สามารถเลือกได้เองว่าจะให้เก็บเงินที่ต้นทางหรือปลายทางได้เลยครับ จากนี้ให้เราดูด้านบนนะครับว่าลูกค้าเลือกจ่ายเป็นเงินสดหรือ GrabPay หากลูกค้าจ่ายเป็นเงินสดนะครับ เมื่อจบงานพี่ๆก็สามารถเก็บเงินสดตามหน้าแอปกับลูกค้าได้เลยนะครับ หากมีส่วนลดหรือโปรโมชั่น ทางบริษัทจะโอนส่วนต่างให้กับพี่ๆเองครับ แต่หากเป็น GrabPay พี่ๆไม่ต้องเก็บเงินจากลูกค้านะครับ เพราะเดี๋ยวยอดเงินนะครับจะโอนเข้าแอปของพี่เมื่อจบงานนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วครับ ตรวจสอบปลายทาง แล้วก็เดินทางไปส่งของกันได้เลยครับ เมื่อถึงปลายทางกดปุ่มคำว่าฉันมาถึงแล้ว ตรวจสอบผู้รับพัสดุนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมช่วยลูกค้านะครับ ยกของลงจากรถ เมื่อเรียบร้อยแล้ว ถ่ายรูปยืนยันอีกครั้งว่าเราส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ หากลูกค้าเลือกว่าให้เก็บเงินปลายทาง จะมีหน้าสรุปรายได้ขึ้นมาก่อนจบงาน หากเป็น GrabPay อย่าลืมนะครับ ไม่ต้องเก็บเงินครับ เดี๋ยวเงินจะโอนเข้ามาในแอปของพี่เองครับ หากเก็บเงินเกินจากหน้าแอป หรือเรียกเก็บเงินสดจากลูกค้า GrabPay อาจเสี่ยงเข้าข่ายทุจริตได้ อย่าลืมตรวจสอบกันให้ดีนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วก็กดจบงานได้เลยครับ ทีนี้ทุกคนก็สามารถรับงาน Grab กันได้แล้วครับผม นอกจากนี้นะครับ ทางบริษัท Grab ยังมีการรับประกันในกรณีที่ของที่ส่งเกิดความเสียหายนะครับ สูงสุดอยู่ที่ 15,000 บาทครับ ฉะนั้นสามารถรับงานโดยไม่ต้องกังวลนะครับ หากว่าพี่ทำงานไปแล้วเกิดปัญหาที่หน้างาน หรือติดขัดในการทำงานนะครับ สามารถเข้าไปดูในศูนย์ช่วยเหลือในแอปได้เลยครับ หรือติดต่อโทรหา call center ของเรานะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับพี่ๆที่มีความสนใจนะครับ ที่จะนำรถกระบะนะครับ มาขับเพื่อสร้างรายได้ให้กับตนเองนะครับ เพื่อเพิ่มความเป็นมืออาชีพในการให้บริการนะครับ รบกวนแต่งกายสุภาพ สวมกางเกงขายาวรองเท้าหุ้มส้นนะครับ ไม่ใส่เสื้อกล้ามหรือถอดเสื้อนะครับ ในขณะให้บริการนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆที่สนใจได้นะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอให้มีความสุขกับการรับงาน Grab นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ